กำลังจะซื้อลิปนะสิ เนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพอดีเลย ซื้อเหอะซื้อเหอะซื้อเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะนะนะ
มีน เดือนนี้แกมีค่าใช้จ่ายเยอะไม่ใช่หรอ เมื่อวานแกเพิ่งมาบ่นกับฉันเองนะ จะใช้ฟุ่มเฟือยแบบนี้ไม่ได้
อุ๊ยแก ทำไมตัวร้อนจี๋ขนาดเนี้ย เฮ้ย แก พวกแกมีนเป็นลม
มาทำงานแต่เช้าเลยนะเยมีน
มาแต่เช้าแต่ก็ไม่เคยมาก่อนแกเลย
เออนี่ แล้วตอนเย็นแกจะไปไหนปะ
ไม่ไปไหนหรอก วันเนี้ยไม่มีนัดที่ไหนเลย
ดีแล้ว หัดเลิกงานตรงเวลาซะบ้าง จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น
ทำอะไรกันล่ะจ๊ะ ได้ยินว่าใครว่างนะ
เราเองข้าวสวยมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าจ้า แต่ถ้าว่างอ่ะ ฉันว่าจะชวนเธอไปตลาดซะหน่อย วันนี้ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลย
อืม เราไปได้นะ กี่โมงอะ
ไปตอนเลิกงานเลย น่าจะ ค่ำๆแหละ ไปได้ปะ
ไปได้ไปได้
แล้วแกจะกลับยังไง รถก็ขับไม่เป็น บ้านก็ยิ่งไกลอยู่ ดึกดื่นขนาดนั้น แกจะกลับได้หรอ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าค่ำอ่ะเดี๋ยวเราเรียกรถกลับเอา
โห นี่ก็สายมากแล้ว ยายเกดยังไม่มาทำงานอีกเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ช่วงเนี้ยเห็นเกดบอกว่าแม่ป่วยน่ะ เลยต้องไปดูแม่ที่โรงพยาบาลก่อน
จริงเหรอข้าวสวย งั้นคงลำบากแย่เลย
เฮ้ย มาสายอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยขอโทษพวกแก วันนี้ฉันมาสายอีกแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกแก แกมีเรื่องจำเป็นผู้จัดการต้องเข้าใจแหละ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิ ฉันจะโดนหักเงินเดือนไหมเนี่ย
แกน่ะคิดมากเกินไปแล้วนะยะ
ใช่ใช่ ถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ
ขอบใจนะพวกแก พวกแก วันนี้ไม่มีสมาธิทำงานเลยอะเป็นห่วงแม่ ไม่รู้ว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
เอาน่าไม่ต้องคิดมาก ตอนนี้ทำงานไปก่อน
เกดถ้าวันนี้ยังรู้สึกไม่โอเค เดี๋ยวฉันช่วยทำงานก่อนก็ได้นะ
จริงเหรอ
อืม เอามา เดี๋ยวฉันช่วย
ขอบใจนะ
หุยอันนี้สวยจัง วิอันนี้ก็ลดราคาด้วย โห คุ้มสุดอะ
ทำอะไรหรอข้าวสวย
กำลังจะซื้อลิปนะสิ เนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพอดีเลย
โห ราคาแพงมากเลยนะ
แต่มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง หารกันคนละครึ่ง ตกก็ คนละห้าร้อยกว่าบาทเอง ปกติอะเราซื้อเป็นพันเลยนะ เนี่ยก็ตกแค่ห้าร้อยกว่าบาทเอง ซื้อเป็นเพื่อนหน่อยสินะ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 
แต่ห้าร้อยแท่งหนึ่งก็แพงไปนะ
แต่ลิปมันก็ต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วปะแก เนี่ยของมันต้องมีซื้อเหอะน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 ะ ซื้อเหอะซื้อเหอะซื้อเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะนะนะ
ก็ได้ก็ได้
น่ารักที่สุดเลยงั้นฉันกดสั่งแล้วนะ
มีน เดือนนี้แกมีค่าใช้จ่ายเยอะไม่ใช่หรอ เมื่อวานแกเพิ่งมาบ่นกับฉันอีกนะ จะใช้ฟุ่มเฟือยแบบนี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกมี่ ฉันหารกับข้าวสวยคนละห้าร้อยเอง ฉันยังพอมีเงินเหลืออยู่
ใช่ใช่ก็แค่ห้าร้อยเองแกก็อย่าไปบ่นมีนมากสิมี่
งั้นก็ตามใจแกนะมีน
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรเหรอแก
พอดีทางโรงพยาบาลน่ะเขาโทรมาบอกฉันว่าให้ไปรับแม่กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้เลย
ดีจังเลย จะได้หมดทุกข์หมดโศกสักที
จริงจ้ะ แต่ว่ามันมีปัญหานะสิ
ปัญหาอะไรหรอ
ก็วันนี้งานเยอะนะสิ ไม่น่าเสร็จทันไปรับแม่อะ
จริงด้วย แล้วแกจะทำยังไงอะ แต่ว่าวันเนี้ยฉันมีนัดกับผู้นะจ๊ะ ไม่ว่างช่วยงานใครนะ
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยแกทำงานเอง
จริงเหรอแก รอบที่แล้วแกก็ช่วยฉัน ขอบคุณมากๆเลยนะ น่ารักที่สุดเลย
ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจช่วยอ่ะ
อุ๊ย ได้เวลาเลิกงานแล้วอะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะพวกแก พอดีผู้มารอรับนะจ๊ะ บ๊ายบาย ตั้งใจทำงานนะ
แกฉันกลับก่อนนะ มีนขอบคุณอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันหลังฉันเลี้ยงข้าว ไปก่อนละ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
เอายายเกด รีบจนลืมปิดคอมเลยนะเนี่ย แล้วนี่จะทำจนถึงกี่โมงเนี่ยยายมีน
ก็จนกว่าจะเสร็จนั่นแหละ คงอีกสักพักเลย
แล้วแกจะได้กลับกี่โมงเนี่ย ฝนมันจะตก เดี๋ยวไม่สบายเอา
มันคงไม่ตกหรอก
ทำไมวันนี้ยายมีนมาช้าจัง มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ปกติไม่เคยมาช้าแบบนี้นะ
ไม่สบายเหรอแก
นั่นสิ เมื่อวานกลับกี่โมงเหรอ ตากฝนใช่ไหมเนี่ย
อืม ตอนกลับบ้านอ่ะฝนตกพอดี เลยไม่สบายนิดหน่อยอ่ะ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฝนมันจะตกน่ะ
เอาหน่าเอาหน่าอย่าเถียงกันเลย
แล้วอย่างนี้แกจะเข้าประชุมไหวไหมเนี่ย ไอหนักขนาดนี้
ไหวสิไหวสิ
เดี๋ยวรีบไปประชุมกันเถอะ พอประชุมเสร็จมีนจะได้กลับไปพักผ่อนเร็วๆ
ไปไปไป
อุ๊ยแก ทำไมตัวร้อนจี่ขนาดเนี้ย เฮ้ย แก พวกแกมีนเป็นลม
เฮ้ยแกเป็นยังไงบ้าง ไหวไหม
เฮ้ยแกค่อยๆลุกนะ อ่ะนี่ยาดม
ฉันเป็นลมไปเหรอ
ก็ใช่นะสิ แถมตัวร้อนมากด้วย ไม่สบายขนาดนี้ แกจะมาทำงานทำไม
ก็วันนี้มีประชุมสำคัญ ฉันเลยต้องมา
แต่แกก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ใช่แล้วแก แกไม่ต้องทำทุกอย่างก็ได้
อืม มีน ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แกไม่ต้องเกรงใจพวกเราขนาดนี้ก็ได้ ความเกรงใจน่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันมากเกินไป มันก็ไม่ดีกับตัวแกเอง แกควรจะประเมินตัวแกเองก่อนว่าไหวไหม คำขอร้องของพวกฉันมันทำให้แกเดือดร้อนหรือเปล่า นี่ยายมีน แกต้องรักและดูแลตัวเองมากกว่าคนอื่นนะ เข้าใจไหม
อืม เข้าใจแล้ว
งั้นวันนี้แกก็กลับไปพักเถอะ เดี๋ยวฉันบอกผู้จัดการให้
ขอบคุณพวกแกมากเลยนะ
พวกฉันต่างหากล่ะที่ต้องขอบคุณแก